เดอะอุ้มชาแนล
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องอุ้ม Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนเขาเรียกว่าไงอะใช้แม่แบบเพลงก็จะมาหาละลายละลายที่ทุกคนเห็นต้นคลิปนะคะ ก็คือแบบกำลังฮิตด้วยนะคะ ทุกคนก็เรามีแม่แบบแล้วนะคะ ถ้าใครหาไม่เจอเนาะอุ้มก็จะทิ้งลิงก์ของเขาไว้ให้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปใช้ของเขาได้นะคะ หรือว่าใครจะค้นหาก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็มาที่แม่แบบนะคะ แล้วเราก็มาที่ค้นหา แล้วเราก็พิมพ์ก็ใจมันหายละลายละลายไปกับเธอนะคะ ตามเพลงเลยนี่มันก็จะขึ้นมานะคะ ตอนนี้มีคนสร้างแม่แบบแค่3คนนะคะ ทุกคนก็ลองดูถ้าชอบอันไหนก็เอาอันนั้นก็ได้นะคะ แต่อุ้มชอบอันแรกเนาะเพราะว่าเขาตัดต่อเนียนดีนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นช่องของ CapCut ของเขานะคะ ก็สามารถไปกดติดตามได้หรือว่าจะไป follow IG เขาก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนเลย แต่ถ้าใครอยากสอนละเอียดก็ขอดูคลิปยอดวิวคลิปนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่แล้วก็กดใช้เทมเพลตเลยนะคะ เราก็เลือกวิดีโอ เอ้ยไม่ได้เลือกอันนี้เป็น 13 คลิปนะคะ ทุกคนที่เราต้องใช้เนาะ จะเลือกรูปหรือวิดีโอก็ได้นะคะ แต่อันนี้อุ้มจะใช้รูปภาพอย่างเดียวเลยเนาะ เพราะว่าวิดีโอไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถปรับดูเอาอะก็เลือกไปก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไหนมันไม่ตรงใช่ไหม เราก็สามารถแบบกดแก้ไขได้นะคะ แบบเปลี่ยนแปลงได้เนาะ ก็รอมันโหลดนะคะ นี่มันก็จะมาแบบนี้เห็นป่ะทุกคนรูปมันก็จะออกไปใช่ไหม แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทุกคน อันนี้ใครจะใช้เป็นวิดีโอก็ได้นะ ทุกคนก็แตะตามรูปภาพแล้วทุกคนก็กดแก้ไขเห็นปะแทนที่ก็คือเอาวิดีโอมาใส่นะคะ หรือรูปภาพมาใส่เนาะแบบเปลี่ยนรูปอะไรเงี้ย เราก็ปรับขนาดเอานะคะ ก็กดแก้ไขแล้วก็ครอบตัดนะคะ ให้รูปมันขึ้นมาเนาะ เราจะต้องปรับตรงกลางแล้วก็ซูมขึ้นนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย ระหว่างนี้นะคะ ทุกคนก็ปรับตามขนาดที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ ก็เล่นดูแล้วก็แตะรูปภาพอันนั้นนะคะ ที่ทุกคนต้องการแก้ไขนะคะ แต่ถ้ามันโอเคแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขก็ได้นะคะ แล้วแต่สำหรับรายคนนะคะ หลังจากที่เราโอเคแล้วนะคะ ทุกคนก็กดส่งออกได้เลยเนาะ ถ้าใครอยากแบบมีลายน้ำนะคะ ก็กดอันแรก ถ้าไม่อยากมีลายน้ำก็กดอันที่2นะคะ แต่ว่าอันที่2เนี่ยมันจะเชื่อมไปที่ TikTok เลยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครแบบไม่อยากลง TikTok ตอนนี้ก็กดเสร็จสิ้นเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาที่ TikTok เนาะ แต่อันนี้อุ้มจะเอาลงด้วยไง เพราะว่าให้มันมีแม่แบบด้วยนะคะเผื่อทุกคนต้องการนะคะ
ก็อย่าเดรู้สึกบางเซฉันกำลังจะหายใจไม่ไหว
นี่
ก็อย่าเด
เลย มันก็จะมาให้เราโพสต์นะคะ มันก็จะเขียนแฮชแท็ก CapCut ไว้ให้เรานะคะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการสอนใช้แม่แบบเพลงก็ใจมันหายละลายละลายไปกับเธอนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็คือแบบกำลังฮิตมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อันนี้ก็น่าจะง่ายอยู่นะคะ ทุกคน ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ อุ้มก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ใต้คลิปเนาะ เป็นของแม่แบบของเขาเลยนะคะ ก็สามารถกดไปใช้ได้นะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของด้วยนะคะ ทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ